ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร บริเวณลานพญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดนครพนม ตรงข้ามกับเมืองท่าแขก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ที่เป็นธรรมนะครับ กราบไหว้บูชา
กับข้าวเที่ยง
สัตตนาคราช ดอกไม้บูชาตามอัธยาศัยครับ
เมือง
ปัจจัยใส่ในกล่องใสเข้าไป
นครพนมวันนี้
ห้องน้ำห้องสุขาอยู่ทางด้านทิศใต้
ส้มตำ
ใต้บันไดนะครับ
ส้มตำกับย่างปลาน้ำโขง
พนมเรานะครับ
ฮ้อนๆ ครับ
ตอนนี้ทาง
เดินทางลงจากด่านไทย จะข้ามเรือไปเมืองท่าแขกประเทศลาวครับ นั่งเรือจากด่านนครพนม เดินทางไปท่าแขก ประเทศลาวครับ ลูกเรือ
ลักละ เคยใกล้ชิดติดแทด หายวับเลย มีแต่คนอยู่ບ່ອນອື່ນທີ່ເຂົ້າມາຫາເຮົາ ແລ້ວຄົນໄກເຂົາຈຶ່ງຫາຍໄປ ໄດ້ຢ່າງເສຍຢ່າງ.
ประเพณีงานแต่งชาวลาว มาช่วยงานกินดอง งานแต่ง โอ้ งามครับ ชื่อหยังนะ พิธีสู่ขวัญ วันนี้มากินดองชาวลาวครับ ประเพณีแต่งงานกินดอง งานกินดอง ประเพณีกินดองชาวลาว ภาพแกะพระพุทธรูปที่ถนน สวยงามมากครับ พระนอน
ປາຍ 30 40.
ບ້ານເຮົາລະມີແຕ່ 50 ເນາະ.
ກິນ 50 60 ອັນນີ້ 30 ພັນ. ເຝີ ເຝີລາວ ເມືອງຄຳເກີດ. ມາກິນເຝີລາວ ເຝີແຊບ
ແຊບ
ຄັບ ຮ້ານດັງ
ຮ້ານດັງ. ມີມະນາວບໍ່?
ກິນກັບຢູທູບເບີຄົນດັງຄັບ ບ່າວຕຽງຄຳ ຄັບຜົມ ກັບຄອບຄົວ ຮ້ານດັງຄັບ ຄົນເຕັມຮ້ານເລີຍຄັບ. ສວນສາທາລະນະຫຼັກ 20 ເມືອງຄຳເກີດ ແຂວງໄຊຍະບູລີ ເອີຍ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ <laughs> ຂໍໂທດຄັບ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ປະເທດລາວ ມາເຖິງແລ້ວ. ຮ້ານກາແຟຊາແບບດັ້ງເດີມຄັບ.
ນັ່ງກິນແລ້ວອ້ອມເຕົາໄຟເລີຍ.
ແບບໂບລານດັ້ງເດີມຈິງໆ.
ໂບລານດັ້ງເດີມ.
ຄືມີເຄື່ອງໄອ້ປັ່ນນ້ຳແຂງນຳ ອີຫຍັງນີ້?
ເພິ່ນຂາຍ
ນ້ຳອ້ອຍ.
ໂອ້ ນ້ຳອ້ອຍ.
ຂາຍນ້ຳແຂງແດ່ ຄົບຊຸດຢູ່ນີ້.
ຄົບ. ບັນຍາກາດນັ່ງກິນແບບຊິວໆ ລິມຖະໜົນ.
ໂບລານສຸດໆ.
ແມ່ຄ້າກໍຂາຍທັງເຂົ້າ.
ຂາຍມາຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່ຄັບນີ້?
ແມ່ນ ຫຼາຍປີແລ້ວ 10 ປາຍປີ.
ໂອ້ ชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำนากาย และเรือใหญ่โบราณครับ ใหญ่มาก เรือสำราญใหญ่มากครับ ดั้งเดิม มีนักท่องเที่ยวแวะมาชมเรื่อยๆ เป็นจุดแลนด์มาร์คของนากายอีกที่หนึ่ง เดินชมภายในลำเรือครับ อายุหลายร้อยปีแล้วนะครับนี่เนาะ บ่ถึงบ่ โอ้ แต่ว่าไอ้นี่ได้แม่นบ่ครับ ใช้งานได้ตั้งแต่ตอนเฮ็ดนี่ใช้งานได้บ่
เพิ่นก็เอาไปขี่ล่องแม่น้ำเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
เพิ่นก็เอาไปอยู่
นี่ห้องพักเนาะ
แม่น
ถ่ายจากมุมเรือครับ บนเรือ โอ้
นี่มันก็จะมีบ่อนคนบังคับอยู่
ขึ้นไปชั้นบนสุด ดาดฟ้า โอ้ บรรยากาศมุมสูง ถ่ายจากบนเรือครับ โอ้ เสียงน้ำธรรมชาติ ขนเครื่องขึ้นเรือ เดินทางไปหมู่บ้านที่บ่มีถนน ต้องข้ามเรือไป สภาพธรรมชาติบ้านนา ภูหินปูน เมืองท่าแขก บ้านนาดี โอ้โห รอบๆ บริเวณมีแต่ภูหินปูนครับ สวยงามมาก บ้านเพิ่นก็ปลูกพืชสวนครัว มีทุกชนิดครับ ผักสวนครัว อยู่กลางทุ่ง ธรรมชาติสวยงาม ภูเขาล้อมรอบ เมืองท่าแขก.
แถวบ้านเฮานี่ มีแต่อยู่นะ
ໂຕຫຼວງເບິດແລ້ວເນາະ ບໍ່ມີເນາະ.
ນີ້ເຂົາບໍ່ຊື້.
ເຂົາຊື້ຢູ່ບໍ່? ດອກເຜິ້ງຫຼວງຫັ້ນນະ ບໍ່ຊື້ລະ. ເຂົາປ່ຽນແນວໃໝ່ແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ຖ້າຄົນຈີນຕ້ອງການໂຕໃດນະ ແມ່ນເປັນລາຄາເບິດນະ.
ຂາຍໄດ້ເບິດ.
ຖ້າຄົນຈີນຕ້ອງການໂຕໃດລະ ແມ້ແຕ່ໄມ້ຫຍ້າຂິວ ຖ້າວ່າຄົນຈີນຕ້ອງການນີ້ ລາຄາໜ້າຈະສູງຂຶ້ນ.
ເຕາະລະໝື່ນສອງໝື່ນເລີຍ ມີແຕ່ມາແຕ່ເຂດນີ້ແຖວພະມ້າ.
เขาเรียกหยังก่อครับนี่ เอิ้นอีหยัง ดอกเผิ้ง. ຂຶ້ນໄປເອົາຢູ່ເທິງພູພຸ້ນບໍ່? ຫຼາຍບໍ່ຢູ່ເທິງພູ?
ກໍບໍ່ຫຼາຍ.
ມີເປັນບາງໝ່ອງບໍ່?
ແມ່ນ.
ຍາມໜ້າຝົນນີ້ຈະອອກດອກຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ເດືອນສົງການ ຍາມສົງການມັນອອກ.
ເຮັດໄປຂາຍກິໂລລະເທົ່າໃດກໍ?
ໂລລະ 190,000.
ໂລລະ 190,000. ໂອ້ ເຮັດກວ່າຈະໄດ້ຄັບ ຫາຍາກ. ບ້ານຫຍັງກໍບ້ານນີ້?
ບ້ານນາດີ.
ບ້ານນາດີ ແຂວງຫຍັງຮະ? ຄຳມ່ວນຢູ່ບໍ່?
ເອີ ແມ່ນລະ ແຂວງຄຳມ່ວນ.
ແຂວງຄຳມ່ວນ ປະເທດລາວ.
ເມືອແລ້ວບໍ່ນີ້?
ນີ້ນະ ກໍຈະເມືອແລ້ວ ເພິ່ນມາຢ້ຽມ. ຂອບໃຈເດີ. ເຈດີສີໂຄດພັດຕະບອງ ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວງ ປະເທດລາວ. ຄຳໄຫວ້ພະທາດສີໂຄດພັດຕະບອງ. ຕິດລິມຝັ່ງແມ່ນ້ຳໂຂງ ລະຫວ່າງປະເທດໄທກັບປະເທດລາວ.